ไปเกมรอก่อนนะไปเกมรอก่อนนะไหนวะพี่คอปเตอร์ คนไหนวะเนี่ย
อะไรคืออะไร
อ๋อพี่คอปเตอร์เขาอยู่ในเกมโถเอ้ยพี่คอปเตอร์ เขาว่าพี่คอปเตอร์อยู่ไหน
เล่นอยู่เหรอ
ใช่ พี่คอปเตอร์เล่นอยู่ในเกมทุกคน ตอนนี้พี่หาผมไม่เจอนะ
ไม่
ผมจะไปที่ลับพี่หาผมไม่เจอนะ พี่วิ่งตามผมไม่ทันนะ นี่ผมกดอันนี้ไว้ให้ละ
โหเสียงอะไรเนี่ย
<laughs> โอ้ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกไปพร้อมกันก็ได้ โอ้โห สวัสดีพี่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
นมผงสวัสดีครับ
สู้อย่างมีสไตล์
เปิดไมค์กดกับทีมนี่มันต่างกันยังไง
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมก็ไม่รู้มันต่างกันยังไงเหมือนกันเนี่ย ผมตอนนี้ผมเปิดทั้งหมดอยู่อะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ผมก็รู้มันคืออะไรเปิดทั้งหมด เก็บปืนเลยพี่เข้าบ้านเข้าบ้านเก็บปืนได้เลย
ได้ปืนแล้ว
ได้ไว
ได้ปืนแล้วใครได้ปืนอะ เฮ้ยพี่มันมาแล้วพี่ข้างนอกข้างนอกพี่มันอยู่ข้างนอกยิงมันเลยพี่ผมไม่มีปืน ยิงมันพี่ยิงมัน แตกแล้วพี่
ยังไม่เห็นสักคนเลย
เนี่ยมันอยู่กับผมเนี่ย
อ๋อ
ชกเลย เอาเส้นหายเหรอ มาพี่ ผมเอาเส้นให้แล้ว ไป กระสุนพร้อมไหมพี่กระสุนเยอะยัง พร้อมยัง
เยอะ
โอเคไปเดี๋ยวก็ไปไปหาคนจริงกัน
ไปที่คลังแสง
เพื่อนบอกให้ไปที่คลังแสงอ่ะ
คือ
เฮ้ยพี่มันยิงผมแล้วพี่ยิงมันพี่ข้างหลังพี่ยิงมัน มันไปไหนแล้วพี่ อ๋อมันตายแล้วเหรอ เอาว่ะ ตายแล้วว่ะไปพี่ ต่อไปกัน
ไม่อ่านเก็บ
เฮ้ยข้างบนมีตัวหนึ่งพี่ข้างบนมีตัวหนึ่งเห็นปะ ตามผมมาตรงนี้มีตัวนึงนั่นน่ะพี่บิมอยู่บนเขาพี่
ไม่
มันอยู่บน
ไม่
นั่นแหละเห็นไหมมันยิงกับใครไม่รู้ข้างบนอะแดงๆ มันยิงกับใครก็ไม่รู้
ก็เลย ยิงเราใช่ไหม
ไม่ได้ยิงเรายิงคนอื่นอยู่ มันยิงใครไม่รู้ เอ้ามันตายแล้วพี่
Double kill.
เก็บปืนไหมพี่ตรงนี้มีปืนสามกระบอก ไป สวัสดีครับพี่สุชยา โซนอันตราย ขี่รถไหมพี่ขี่รถไหม
ไหน
เนี่ย ข้างหน้ามีคนพี่ โอ้ยพี่ผมโดนยิงพี่โอ้ยโอ้ยพี่พี่ผมโดนยิงพี่ ผมจะตายผมจะตาย มันตายแล้วพี่มันตายแล้ว
Triple kill.
มีคนพี่ตรงนี้พี่ ข้างหลังก็มีว่ะข้างหลังก็มีคนพี่มีคนวิ่งมาข้างหลังตัวนึง แตกแล้วพี่แตกแล้ว ยิงมันพี่ยิงมันพี่ยิงมันพี่พี่พี่มันยิงผมอยู่ ยิงมันพี่ยิงมัน ตามมันไปพี่ตามมันไป เอามันตายแล้วพี่ ผมยิงนัดเดียวมันตายเลยเนี่ย เฮ้ยพี่มีตัวนึงขึ้นไปบนบ้านแล้ว ขึ้นไปบนบ้านแล้วพี่ ขึ้นตามไปเลย
เราต้อง
มันลงมาแล้วพี่มันยิงลงมาแล้ว
Quadra kill.
ยิงมันพี่ยิงมัน เออ ไปพี่ สวัสดีครับพี่ตั้ง ตรงไหน ข้างหน้าพี่ข้างหน้ามีคน ตามผมมาเลย
Team Wipeout.
ตายแล้วพี่มันตายแล้ว ไอพี่คนพี่ นี่มันพี่ เห็นไหมกางเกงเหลืองอะพี่กางเกงเหลืองอะ ยิงมันพี่ยิงมัน ตายไหมพี่ตายไหมโดนไหมน่ะ
ไม่
ไม่โดนหรอ
ไม่
ตายแล้วพี่ไปขึ้นรถดีกว่า ผมจะพาพี่ไปแว้น โอ้ยพี่ผมโดนยิงพี่ผมโดนยิง ผมโดนผมโดนยิงใครยิงวะ หลังต้นไม้พี่หลังต้นไม้อู้จะตายจะตายพี่พี่จะตายแล้วผมผมอาจจะตายไม่ใช่มันนะ ยิงมันพี่ยิงมันหน้าพี่อะ
อ๋อ
มันยิงผมจะตาย
ที่
เฮ้ยสองตัวพี่สองตัว อุ้ยพี่ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังมันยิงผมอยู่พี่ผมจะตายเกาะผมแตกเกาะผมแตก ยิงมันพี่ยิงมันยิงมันให้ตายพี่ ข้างหลังพี่มันวิ่งตามพี่ไปแล้วข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง เออยิงมันพี่ยิงมัน
พี่คุณ เอฟ เอฟ พูดดีครับ
สวัสดีครับพี่คุณเอฟเอสวัสดีครับ <coughs> ยิงมันพี่ยิงมัน
Unstoppable!
เออ เอาว่ะรอบนี้เขาเก็บไปเจ็ดแปดตัวแล้ว
Rampage!
ตี
สี่อ่ะข้างหน้าอีกตัวนึงพี่ข้างหน้าอีกตัวนึงเห็นป่ะพี่
ห่วยแดง ไม่
เห็นป่ะ เออยิงมันพี่ โดนป่ะน่ะ ไม่โดนเหรอพี่
ไม่ ถ้าโดนมันวิ่งอยู่นั่นเหรอ
โอ้ยพี่มันยิงผม โอ้ยพี่พี่ตัวนึงพี่
Team Wipeout.
มันตายแล้วพี่ เฮ้ยผมเกือบตาย ทำเยอะจังวะ เฮ้ยพี่ผมโดนยิงอีกแล้วอะไรอ่ะ โดนยิงไม่พักเลย เออพี่ยิงมัน เฮ้ยพี่ผมโดนยิงอีกแล้วข้างบนพี่เขาพี่ข้างบนเขาผมจะตายแล้วพี่อุ้ยเลือดผมเลือดผมเลือดผมผมเลือดผมไม่มีแล้วพี่ เลือดผมไม่มีแล้วมันยิงแต่ผมมันไม่ยิงพี่เลยอ่ะ ทำไปพี่ทำไปเลย
หมดอ่ะ
กระสุนหมด <laughs> เดี๋ยวผมยิงให้พี่ เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้ เก็บกระสุนเลยพี่เก็บกระสุนเลย ผมตายแล้วพี่
Killing spree.
ตอนนี้เลือดผมหมดเนี่ยมันยิงแต่ผมมันไม่ยิงพี่อ่ะ โอ้ยพี่ผมโดนอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย ยิงมันดูพี่ยิงมันดู เออยิงมันพี่ มีอีกพี่มีอีกข้างหน้ามีอีกตัวนึงพี่ ข้างหน้ามีตัวนึงเอาเพื่อนยิงตายไปแล้ว เดี๋ยวเหลือเหลือสองตัว เก็บยาก่อนทุกคนยาจะหมด พี่ เอฟ เอฟ เล่นไหม
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
พุทล็อกข้างแสงแล้วอ่ะ เหลือสองตัว
พบศัตรูแล้ว
ตรงไหนเพื่อน ในศัตรู เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวแล้วทุกคน หมดแล้ว หมดตี สวัสดีครับพี่ปัน